สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดักคนที่ทางออกโกดังด่านไล่กันนะครับ ซึ่งปืนที่ผมจะนำไปใช้ในการดักนั่นก็คือปืน MK14 นะคุณผู้ชม ปืนนี้เรียกได้ว่าถ้าใครโดนดักเนี่ย ไม่มีการได้สวนแน่นอนครับ ถ้าเกิดยิงโดนนะ แต่ถ้าเกิดยิงไม่โดนนะก็อีกเรื่องนึงจูมิโกะช็อปหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม Arena Breakout ที่โคตรจะคุณภาพผมแนะนำจูมิโกะช็อปไม่ว่าจะเป็นเซฟ 6 ช่อง 4 ช่อง ก็ราคาโคตรถูก เติมง่ายๆเพียงแค่ใช้เลข UID อย่าลืมนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึงจูบิโกะช็อปฮะเซฟ 4 ช่อง 75 บาท บ้าไปแล้ว ก่อนเติมก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องชาลีด้วยนะครับ เปิดมาตาแรกเราเกิดไม่ไกลที่ดักมาก แต่ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือศัตรูก็ดันเกิดจุดที่เราจะไปดักด้วย ผมเลยต้องย่องมารอดักศัตรูนะคุณผู้ชมที่เขาจะวิ่งมาทางนี้พอดี แต่หมอนี่มาจากไหนไม่รู้ ผมก็นึกว่าบอทตอนแรก และเหมือนเขาจะมาตัวเดียวด้วยคุณผู้ชม แต่ว่าแถวนี้ผมก็ยังไม่ไว้วางใจครับว่าตี้ข้างหน้าเนี่ยตี้โกดังยังไม่มานะครับเราเตรียมตัวรีกระสุนรีอะไรต่างๆรอกันไปก่อนนะคุณผู้ชม ผมนั่งรอตรงนี้ไม่นานคุณผู้ชมในที่สุดศัตรูก็มาแล้วนะครับ แล้วเหมือนจะมาแบบแพ็คคู่ด้วยทีนี้ ชิปหายแล้วเหรอ
ดิจิตอลดิจิตอล แกทำร้ายเพื่อนฉัน แกไม่รอดแน่
อย่าเศร้าไปเลยนะครับน้องๆ เพราะว่าจูมิโกะตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นลดราคาเซฟในเซฟ 4 ช่องเนี่ยจะเป็น 70 บาท และ 6 ช่องเพียง 210 บาทเองคุณผู้ชม รออะไรครับ ไปจัดกันได้นะครับที่จูมิโกะ เฮ้ย ได้เกิดที่ดีอยู่แน่ๆคุณผู้ชม อันนี้อะไร มึงไม่เล่น โอ้โห โอเค เฮ้ย มันจะมีตัวมาเลยครับเนี่ย แสดงว่าโกดังเนี่ยไม่เกิดนะครับ เกิดเป็นตรงนี้แทนนะด้านหลังเรา แล้วก็เงียบไปก่อนแล้วกันคุณผู้ชม เรามี2คนนะเอ้ย มันมาทางนี้ครับ น่าจะหิวเซฟจัดเลยเนี่ย มาดิ โอ้โห เจ็บแล้วน่ะ เฮ้ยใจกล้าใจกล้า เขามีตัวเดียวแต่เขาโคตรใจกล้า คนนี้ใช้ได้เลยคุณผู้ชม นี่ยังไม่ทันไรก็ได้บวกได้ยิงกันแล้วครับ <laughs> ไอ้หมอนี่มัน เซ็ตก็พอ มันเป็นเซ็ตบัตรวะเซ็ตบัตรทองแน่เลยทรงนี้ นี้กระเป๋าก็ดีของเราคุณผู้ชมเปลี่ยนนี่มา ผมฟาร์มอะไรเล็กน้อยแล้วก็นั่งดักเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมแถวนี้ ก็ไปยาวๆครับหาอะไรดูหาซีรีส์ดูคุณผู้ชม เหมือนตานี้คนจะไม่มานะครับคุณผู้ชม แม่ง ผมดักจนเหลือ6นาทีอะ ดู <laughs> หนังดูการ์ตูนจนแบบจบไปตอนเกือบ2ตอนแล้ว <laughs> มันไม่มาจริงคุณผู้ชม แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราได้ของประมาณนี้ก็ วิ่งไปถอดกระเป๋าเลยแล้วกันคุณผู้ชมแต่ก็ ระหว่างทางเราจะเจอคนด้วยก็ได้นะครับ ผมว่าผมได้ยินเสียงปืนโอเคคุณผู้ชม น่าจะมีคนวิ่งมาออกครับแต่ว่าวิ่งช้านิดนึงนะเราก็ ไปดักทางเขาเลยแล้วกันครับอย่าให้บอทยิงนะ เราอยู่ท้ายเกมอย่างนี้เตรียมตัวเลยครับว่า ยังไงก็ต้องถอดกระเป๋าแน่นอนตอนนี้เหลือ4นาทีนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าศัตรูเนี่ย จะวิ่งออกทางไหนคุณผู้ชม บ้านกลางทุ่งนะครับ ไม่แน่อาจจะมาตรงแถวนี้ก็ได้ อาจจะไปนั่งดักแถวกำแพงนะ งั้นก็อยู่ อันนั้นบอทวิ่งมาทางนี้แสดงว่าอาจจะไม่มาทางกำแพง หรือเปล่า เราพยายามอยู่ตรงกลางไว้ครับคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงนะ เชื่อมมาทางขวาดีกว่า เรียบร้อยคุณผู้ชม ตอนนี้เวลาเหลือ3นาทีรีบเก็บของให้ไวนะครับแล้วก็ไปถอดกระเป๋าออกนะ ขออนุญาต ว้าว โอ้โห <laughs> ต้องบอกได้คำเดียวแล้วครับว้าวไปแล้วกู ไปก่อนนะคุณผู้ชม <laughs> เฮีย น่าสงสารนะครับคุณผู้ชมแน่ แต่ก็ทำไงได้ครับ คนมันก็ต้องอยู่ต้องใช้บ้างต้องกินต้องใช้ มาตอนนี้เหลือ2นาทีคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูของเขากันดีกว่าครับว่า เขาจะได้ของแดงมาด้วยหรือเปล่านะ โอ้ ใช้ได้เลยครับเนี่ย โอเค โอเคมีสโคปมีอะไรอยู่คุณผู้ชม เราน่าจะได้เอาเข้าหลีกนะพวกนี้ นี่ก็โอ้ เอาสโคปไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าในหลีกนี้มีอะไรกันอีกบ้างนะครับ ใช้ได้เลยเนี่ย เฮ้ย ไม่ธรรมดาเนี่ย ยิงบอสมาเลยคุณผู้ชม อันนี้1นัดกูก็เอา <laughs> 1นัดกูก็เอา นี่มา น่าจะได้ประมาณนี้ไหม โอเคกิฟมือ ได้อยู่ครับ1นาทีนะก็ ออกเลยแล้วกันคุณผู้ชมออกของกระเป๋าแล้วกัน ว่าต้องทำใจเลยครับว่าถ้าเกิดไปดักแถวๆตรงนู้นน่ะ คนมันไม่ค่อยผ่านไม่รู้เป็น มันไม่รู้เป็นอะไรคุณผู้ชมหรือว่าฝั่งตรงข้ามนี่มันจะกากเสมอไม่รู้ถ้าเกิดอยู่ฝั่งทางนั้นนะ ในตานี้เราออก 360,000 คุณผู้ชม ก็ถือว่าได้อยู่ครับ แล้วตานี้เกิดโคตรใกล้แบบว่าไม่ต้องวิ่งไปเลยคุณผู้ชม กูเกิดปุ๊บวิ่ง59กูนั่งปั๊บ ขออภัยในคำหยาบคุณผู้ชม ขออภัยในคำหยาบ โอเคเดี๋ยวเรานั่งตรงนี้เลยนะครับถ้าเกิดมีตัววิ่งมาจะเปิดเซฟมันก็ปั้งปั้งปั้งเลยนะครับ ให้มันได้ลองชิม M61 ของเราหน่อยคุณผู้ชม เฮ้ย คุณผู้ชม คุณผู้ชมครับคลิปนี้ผมขอ100ไลค์ได้ไหมครับ ดักโคตรนาน ไม่มีใครมาเลยคุณผู้ชม ผมต้องเสียเวลาอีก4นาทีเพื่อที่วิ่งกลับไปที่ จุดออกถอดกระเป๋า แม่เจ้าใครบอกว่าทำคลิปดักมันง่าย ยิ่งแบบว่าคนที่มีเวลาน้อย คนที่มีเวลาจำกัด เฮ้ย เฮ้ พี่ชายมาออกทางนี้หรือเปล่าครับเนี่ย ขออนุญาต ชาลีขออนุญาตมีความหวัง3นาทีเขาน่าจะได้อยู่ไหมครับเนี่ย ชาลีขออนุญาต มาแล้วมาแล้ว คุณผู้ชมว่าไงอ่ะ มา ในที่สุด ใช่ไหม thermal หรือเปล่า thermal แน่ๆ ตรงนี้ thermal แน่ๆ เฮ้ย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  thermal แน่ๆ โอ้ยเฮ้ยไม่ตายคุณผู้ชมมาจุดนี้ โอเคมันก็ไม่แม่นเราก็ไม่แม่น ได้อยู่ครับจังหวะนี้เหลือ3นาที มือสติ โอเคโอ้เกาะไม่หนักผมคงไม่เอาคุณผู้ชมเอานี่มาครับ หลีกดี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  โอเคเอานี้ไปแล้วก็เอานี้มา ผมว่า3นาที3นาทีนะจุดนี้3นาที น้ำไม่วิ่ง พอครับ ไม่ต้องดูอะไรมากแค่นี้พอแล้วครับกูชื่นใจแล้วไหนๆมันก็มาให้กูชื่นใจแล้วแค่นี้จริงๆขอบคุณมากขอบคุณมาก <laughs> ไอ้ผมว่ามันท้ออย่างนั้นนะ ไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวดักตาหน้ามันอาจจะมาก็ได้เว้ย เอาใหม่เว้ยชาลีใช่ไหม คนเรายังมีพรุ่งนี้เสมอนะคุณผู้ชมได้อยู่ เฮ้ย อันนี้คนนะเนี่ย อันนี้ น่าจะคนไหมคุณผู้ชมกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบก่อนกระดึบกระดึบก่อน ชอบจริงๆไอ้พวกที่ถือมีดตอนออกเนี่ยชอบมากๆเลย <laughs> มาคุณผู้ชม ว้าวเลยจังหวะนี้ เนี่ยของโคตรดีโอ้โห ของใหญ่ ตานี้ออกร้านแน่ๆคุณผู้ชม ผมเชื่อว่า ออกร้านแน่ๆเลยจังหวะนี้ อุ้ยเดี๋ยว MK นี่ให้เพื่อนนะครับอุตส่าห์นั่งรอมาพร้อมกับเราคุณผู้ชม นี่รอ ทิ้งไปแมกกาซีนมา ก็คือ แป๊บเดียวเท่านั้น แน่นเอียกเลยกู เดี๋ยวมาดูนะครับว่าในกระเป๋าได้มีอะไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชม พูดเอา เหลือไว้ทำไมเนี่ยไม่รู้ว่าของเต็มกระเป๋า แต่ไม่เป็นไรครับ ได้ H4 ได้กรอบ6ได้หมวกไอ หมวกอันนี้มาก็ ถือว่าได้อยู่กรอบ6กรอบ6อีกอันว่ะคุณผู้ชมกรอบ6หลิกด้วยครับเนี่ย นี้เราก็ต้อง ยัดของแต่งเข้าไปข้างในครับ เดี๋ยวจัดของสักครู่ก็เตรียมตัวออกกันเลยดีกว่าคุณผู้ชม น่าจะไม่มีใครมานะเพราะว่าศัตรูที่เกิดแล้วก็จะออกทางนี้ตรงทางนี้น่าจะมีไม่มาก โอ้โห นี่มัน บวกกันแถวนี้เลยอ่ะคุณผู้ชม ไม่น่าผ่านไปหาเราไม่ค่อยมีคนเลยครับ น่าจะหมดแมปแล้วไหมครับไอตัวที่วิ่งมาทางเราเนี่ยน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วไหม ผมเช็ค ให้แน่ใจคุณผู้ชม เพื่อนนี่ก็โซเวลโซเวลอย่างเดียวครับ เดี๋ยวขออนุญาตก่อน อันนี้ปืนน่าจะ M110 นะครับ กระเป๋าเรามันก็ว่างอยู่นะคุณผู้ชม มันเป็นเงินเหมือนกันนะเอาหมดแหละ ได้อยู่ กระจกแตกว่ะ น่าจะบวกกันต้นเกมครับคุณผู้ชม ประตูข้างล่างเปิด น่าจะบวกกันต้นเกมครับ ใช่ไหม ไม่น่ามีใครดักหรอกมั้ง6 นาทีแล้ว แต่ถ้า6 นาทีดักตรงนี้มันก็วิ่งไปถึงตรงถอดกระเป๋ามันก็4 นาทีนะครับ เฮ้ย จะอาชีพน้ำหนักหมดอีก ไม่เป็นไรครับจะถึงแล้วแหละ ถือ MK ไว้นะครับเพราะว่าลูก61นะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าเอ้ย อะไร ซอฟต์เฮ้ย อะไรข้างใน อะไรตั้งข้าง เอาเหี้ยมันอยู่ไหนเพื่อนยะ ชิบหายแล้วกูเนี่ย ตายครับตายช่วยเพื่อนอ้าวชิบหาย ชอบจริงๆไอ้พวกที่ถือมีดตอนออกเนี่ยกูชอบมากเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงคิดได้ไงเนี่ยนั่งทางออก <laughs> ไอ้เหี้ย แล้วมี2ตัวเนี่ยคุณผู้ชม ตอนแรกผมนึกว่ามีตัวเดียวผมก็เลยวิ่งไปช่วยเพื่อน ชอบไหมล่ะถือมีดตอนออกเนี่ย เหมือนจะมีตัวมาเลยนะครับเนี่ย อย่าเพิ่งยิง รอตัวที่2ถ้ายิงเลยเนี่ยโดนตัวที่2ยิงตายมาเลยคุณผู้ชม ไอ้หมอนี่วิ่งผ่านไปทางซ้ายโอเคมันไม่สามารถยิงเราได้หรอกคุณผู้ชม ตายครับ ปืนอะไรไม่รู้ยาวๆระเบิดไปก่อนละกันปิดเสียงปิดเสียง เอาออกไป เอาออกพี่ไปน้อง เอาออกไปน้อง ได้อยู่หลังรถครับ มึงเอาไปอีกลูกนึง ไม่รู้โดนหรือเปล่า เฮ้ย เอาไปอีกมีเยอะมีเยอะ โดนไหมไม่รู้ ตายหรือยัง ไม่เงียบไปแล้ว พี่มีเยอะ เอ้าเหี้ย มันแตกก่อนคุณผู้ชมขออภัยในคำหยาบนะครับ ตรงนี้ไม่มีนะครับอาจจะเป็นข้างหน้านี้ เยอะอุ้ย อุ้ย ไหนวะ ขากูยังไม่ แป๊บนึงหลังมาคุณผู้ชม สู้กับ sniper ในระยะไกลเนี่ยผมว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเก็บของแล้วก็ไปจุดดักเลยดีกว่าคุณผู้ชม เราต้องยึดมั่นในอุดมการณ์เอ้ยกระเป๋าดี ไปครับ เฮ้ยสิงโต เฉย ไม่เป็นไรครับ ก็ยังได้อยู่อะไรมาแล้วกันปั๊บปั๊บ อันนี้ มันเป็น P03 ก็ น่าจะแพงอยู่นะครับปืน ระเบิดชอบเลย เป็นคนไทยนะครับหมอนี่ กระสุนสายขาวคุณผู้ชมกระสุนนี่ผมเยอะมากเลยผมยังไม่ ได้ใช้เลยแต่ผมว่า ทำคลิปใช้ปืนนี่สักทีดีไหม โอเคเดี๋ยวเราไปจุดดักกันของเรากันเลยดีกว่าครับ มาแล้วครับคุณผู้ชม ไอหมอนี่เวลาเหลือโคตรเยอะ รีบดันมามึงเจอกูดักแน่ คุณผู้ชมฟังไว้นะครับถ้าเกิดจะออกเนี่ยผมว่า 3-4 นาทีสุดท้ายก็กำลังดีนะก็ จะแบบเซฟชีวิตตัวเองจริงนะ เรียบร้อย ตัวเดียวหรือเปล่าครับพี่มันเห็น2คลื่นนะเมื่อกี้ ไม่รู้จะมีเพื่อนมาหรือเปล่านะครับ ดูฝั่งโน้นฝั่งโน้น นี่เปิดประตูไว้แล้วก็ เก็บของใหม่ก่อนเฮ้ย ข้างในโอเคเฮ้ย M110 ผมว่าไอ้ตัวนั้นเสร็จไอ้ตัวนี้แน่เลย <laughs> ไอ้ตัวนั้นโดนไอ้ตัวนี้ต่อเขาแล้วคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวตังอย่าลืมนะตังต้องเอาไว้ออกด้วยคุณผู้ชม เก็บของเฮ้ย เสียงบอทนะครับ ไม่รู้ว่าร้องหาอะไรไม่แน่ใจ เพื่อนเราก็ ยิงคนได้เหมือนกันคุณผู้ชม บอกครับ เขาบอกว่าเซอร์ไพรส์นะคุณผู้ชมเขาไม่รู้ว่าเรายิงคนมาได้เหมือนกันนะ ขออนุญาต ชมหน่อยซิว่า เพื่อนได้อะไรมาบ้าง แต่กระเป๋ามันควรจะเป็นกระเป๋าเก่าอะ กระสุน3โอ้โหเหมือนกันเลย เหมือนกันกับที่เราได้เลยคุณผู้ชม <laughs> ก็คงจะไม่น่าได้เก็บอะไรป่ะเพราะของเรามันก็แน่นแล้วนะเนี่ย แน่นเอียดนะแล้วก็เก็บนี้ไม่ได้คุณผู้ชม โอเคคงจะไม่เอาอะไรครับเดี๋ยวเราก็ น่าจะไปออกกันเลยไหม ขอใช้ยาแล้วก็ เดี๋ยวไปออก 6,000 ดีกว่าคุณผู้ชมตอนนี้ น่าจะปลอดภัยกว่านะเพราะว่าเพิ่ง12 นาที ตรงนี้มีบอร์ดตายคุณผู้ชม เราจะเป็นหนึ่งคนที่วิ่งมาทาง
こんにちは。
จ่ายตังค์ให้เรียบร้อยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราปาสโมกไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยวิ่งไปนะ ตอนนี้เหลือกี่วิ40 วิ40 กว่าวิก็ได้อยู่ แต่ก็กลัวเหมือนกันครับกลัวพวกที่ดัก 6,000 เนี่ยอันตรายคุณผู้ชม ชิบหายแล้วมันมีจริงไง เฮ้ยเอาดิเอาไงดีวะ ผมพี่บอกเพื่อนก่อนไม่ได้ แต่ปาสโมกไปก่อน เพื่อนไปเอาเพื่อนไปกูไปอะ เพื่อนไปกูไปไหม อ้าว โดนอะไรวะ นี่เอ้ย สรุปเพื่อนรอด เราไม่รอดคุณผู้ชม ไม่ได้แล้วคุณผู้ชมเพราะว่า ผมต้องเอาจริงแล้ว ผมต้องดักให้มันได้แบบจริงๆจังๆแล้วถ้าตายนี่ผมจะดักตรงนี้คุณผู้ชม เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย ตายไปหนึ่ง ไม่รู้ตายหรือเปล่า ตัวที่สองไม่แน่ใจว่าตายหรือเปล่าคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งกระสุนหมด กระสุนหมดเอานี่มา โอเค ไป ผมว่าตายนี้ผมต้องเอาจริงแล้วแหละ ต้องเอาจริงแล้วแหละเปิดมาไม่กี่วิผมจัดไป2ตัว จัดไป1ตัวคุณผู้ชมแต่ไม่รู้ตัวนี้ตายหรือเปล่า เอาไปก่อน ไม่รู้ว่าตายหรือยัง เอาไปอีกลูกนึง ทำไมมันเงียบจัง โอเคตายคุณผู้ชม เป็นไง ด้วยความเครียดแค้นของมนุษย์หนูท่อคุณผู้ชม มือถือ ของโคตรคุ้ม ตอนนี้มาครับคลิกคลิกคลิก AR57 กระบอกนี้เดี๋ยวเราจะดูแลให้ดีนะเพื่อน แน่ใจว่าในกระเป๋านี่มีอะไรมีกระสุนหรือเปล่า เฮ้ย อันนี้คนละบอก แปลกๆแล้วอันนี้แปลก แปลกๆแล้ว ชิบหาย โอ้โห พลาดเลยเมื่อกี้ ไอ้นี่ก็ MK เหมือนกันคุณผู้ชม แป๊บนึงนะครับตีใหม่นะครับ ตีใหม่ตีใหม่ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น กระสุนเรายังพอมีอยู่ครับ ต้องดูว่า มีระเบิดมากแค่ไหนคุณผู้ชม ต้องเล่นระเบิดนะถ้าเกิด 1-1 แบบนี้ ไม่มีแต่ยาส้นตีนอะไรไม่รู้ เงียบไปแล้วครับศัตรู น่าจะเจ็บหนักหรือว่ารีกระสุนอยู่ไม่แน่ใจ อันนี้เป็นลูก4อาจจะยิงไม่ตายคุณผู้ชม อ้อมไกลหรือเปล่า บอดร้องทางโน้นครับ โอเคบอดยิงทางโน้นเราต้องเล่นที่แคบตรงนี้ น่าจะคนละตัวกันครับ แต่น่าจะเป็นตี้เดียวกันกับไอ้หมอนี่ เฮ้ยมันขยับละ มาดิ M61 นะเว้ย ปล่อยไปก่อนมันโผล่มาอีกทีนึง ใส่แม่นกว่าล่ะ ใส่แม่นกว่าล่ะ เราเกาะ5คุณผู้ชม ไม่แน่ใจมันวิ่งมาหรือยัง นี่เป็นเสียงบอทอยู่นะครับ แป๊บนึงเลย <coughs> ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง ใช่ไหม น่าจะยังเหลืออีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวผมหา timing กัน timing นั่นไง ตายไหม โอ้โหกดขนาดนั้น น่าจะไม่โดนส่วนใหญ่คุณผู้ชมโดนไม่กี่นัด แป๊บนึง ต้องขยับเข้าไปใกล้ๆ เล่นใกล้ครับเล่นใกล้เล่นใกล้ ว่า MK เราจะได้แสดงประสิทธิภาพให้อย่างเต็มที่ครับ ว่าผมยิงระยะไกลไม่ค่อยเป็นไง ตรงนี้ไม่เกิดใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเป็นตีเสือกนะเว้ย เราแม็ก MK เราหล่นไง ไม่เป็นไรครับ เล่นแม็กเดียวก็ได้ ตอนนี้ตายไป3แล้วเหลือตัวหนึ่งนะครับ ไอ้หมอนั่นแหละ ตอนนี้มา ศัตรูน่าจะ ระวังว่าเราตรงโน้นครับมันคงไม่รู้ว่าเราเปลี่ยนตำแหน่งไปตรงนี้แล้วนะ ตาย มีอีกไหม อาจจะไม่มีนะครับแต่ว่าก็ไม่ประมาทนะ โอเคมันเป็นตัวนี้แหละคุณผู้ชมเห็นกระเป๋ายาวๆนะ ตอนแรกก็นึกว่าเซ็ต thermal ที่ไหนได้เซ็ตหนูท่อกระเป๋าใหญ่ เตรียมเก็บขยะเต็มที่เลยเพื่อน ได้ไหม <laughs> เฮ้ยปืนนี้ผมไม่เห็นคนใช้นานแล้วนะครับ P88 เนี่ย มันมาบูมอยู่ช่วงแรกมั้งที่ว่าปืนสายขาวเข้ามาใหม่ อันนี้เป็นกระสุน5นะครับ เล่นแม็กเดียวเหรอเพื่อน โอเคมีแม็ก ลูกสายขาวนี่เจอบ่อยจริงๆเลยคุณผู้ชม เอามาครับ ได้อยู่ อุ้ย แต่งแปลกๆนะครับ MCX เนี่ย <laughs> เอามาครับ โอ้หลิกเบลเลอร์เทอร์เลยไอ้พวกนี้มัน ชุดเกราะใหม่อะไรใหม่หมดเลยครับแต่ว่าไม่ได้เล่นนะ ยิงก็ไม่ได้ยิงคุณผู้ชม โดนเราสอยซะก่อน เพราะ MK มันแรงอะน้องโทษที ผมว่าน่าจะเก็บของตัวนี้สักพักเลยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมานานเดี๋ยวผมรีให้นะครับในคลิป คุณผู้ชมยังจำตาที่มันดักเราได้ไหมครับ นี่ไง มันนั่งตรงนี้เลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมดัก <laughs> แก้แค้นมันเลย มาครับ ไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ผมก็จะรอมันนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมารอดูผลลัพธ์กันดีกว่าว่าจะมีคนวิ่งมาหรือเปล่านะ จุดดักตรงนี้นะคุณผู้ชม เหมือนจะมานะครับ ไอ้หมอนี่อย่าให้พี่ได้เสียเวลานานน้องชาย เมมก่อน ก็น่าจะสงสัยนะทำไมศพเยอะจังมาแถวนี้ เฮ้ย หรือว่าบอทวะแต่บอทไม่น่าวิ่งไปนี้นะ มาแล้วมาแล้ว เรียบร้อยเป็นไงล่ะมึง เป็นไงล่ะมึง <laughs> เออเป็นไงล่ะ ไอ้หมอนี่ตายนี้พี่ขออนุญาตออกน้ำนะครับ <laughs> น่าจะมาตัวเดียวไหมครับเดี๋ยวเช็คเพื่อนก่อนนะ น่าจะมาตัวเดียวนะตอนนี้ ดูของหน่อยสิ โอ้โห SJ ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับเนี่ย อ่ะกระเป๋าเพื่อน <laughs> ขออนุญาตดูปืนสักครู่หนึ่งนะครับ AN อีกแล้ว นี่เป็นปืนเพื่อน ปืนเพื่อนไม่น่าเก็บเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพยายามเอา ทรัพย์สินออกไปให้ได้มากที่สุดนะ โอเค MPX โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เราจะออกกันสักเท่าไหร่นะครับสำหรับตาสุดท้ายนี้ ถือว่าได้แก้แค้นนะครับคุณผู้ชม 1,125,534 โคเอิญ <laughs> เป็นไงมึงเจอผมแก้แค้นนะคุณผู้ชมโดนดักมาหลายรอบแม่ แค่ทำคลิปดักเข้าเดี๋ยวโดนเขาดักสุดท้าย โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็สามารถที่ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปได้ครับ คลิปนี้ขอสัก 100 ไลค์นะครับคุณผู้ชม ผมจะได้มีกำลังใจในการอัพคลิปต่อไปครับคุณผู้ชมโอเค วันนี้ก็น่าจะพอ เพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ตัวสุดท้ายนะครับ แม่ ออกร้านซะได้